หวานเจี๊ยบ แม่แตงโมหอมแก้มคืนดีหนุ่มกรรชัยกลางรายการ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งประเทศสำหรับกรณีของคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินหรือคุณแม่ของนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์หลังจากที่มีประเด็นถูกอดีตที่ปรึกษาด้านกฎหมายได้แฉความสัมพันธ์กลางรายการดังว่าคุณแม่แอบมีสัมพันธ์กับคนขับรถจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โตล่าสุดคุณแม่ภนิดาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการโหนกระแสโดยที่มีพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการและทุกอย่างก็ดูเหมือนจะตกลงกันได้และผ่านไปได้ด้วยดีจนช่วงสุดท้ายของรายการก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งโซเชียลหลังจากที่หนุ่มกรรชัยได้ถามคุณแม่ภนิดาว่าคนนี้เป็นยังไงหายโกรธหรือยังซึ่งคุณแม่ก็ได้ตอบกลับไปว่าหายแล้วไม่โกรธแล้วค่ะพร้อมกับมีการจับมือและทางด้านพิธีกรดังก็ได้บอกว่าหอมสิหอมสิ ซึ่งด้านคุณแม่ก็ได้จัดให้ตามคำขอแล้วก็ได้หอมแก้มหนุ่มกรรชัยฟอดใหญ่เลยทีเดียวค่ะพร้อมกับพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าดีกันแล้วนะทำเอาแฟนๆที่ได้ติดตามถึงกับแห่คอมเมนต์สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ